Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be in the
สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้อ่ะมามาค่ะ ติดตามชีวิตแม่บ้านหนึ่งวันเนาะค่ะเนาะหลังจากตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟันแล้วปางก็จะเข้าไปดูห้องนางณลินเนาะค่ะเนาะดูห้องน้องณลินว่านางตื่นลงไปข้างล่างยังเนาะปะตามกันไปค่ะ ไปห้องน้องณลินกันเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ห้องนอนน้องณลินอยู่ทางเนี่ยค่ะนางห้องนอนสีม่วงเนาะค่ะเนาะนางตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวปางก็จะเก็บ เก็บนี่ค่ะ เก็บห้องน้อง นางลงไปรอแม่ข้างล่างแล้วค่ะมื้อนี้นางตื่นก่อนเนาะค่ะ ถ้านางตื่นนางก็จะลงไปข้างล่างก่อนเลยค่ะ นางจะบ่รอเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิต ชีวิตประจำวันแม่บ้านค่ะ จะประมาณนี้แหละค่ะ ตื่นเช้าๆมาค่ะ มาเก็บมาหยังห้องนอนน้อง แล้วก็ลงไปข้างล่างเฮ็ดอาหารเช้าชงกาแฟกิน ก่อนจะออกไปช้อปปิ้งกับแม่บ้านกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอ่ะแค่นี้แหละค่ะ จัดง่ายๆเรียบๆห้องนอนน้องณลินปะลงไปข้างล่างกันเลยเนาะค่ะเนาะนางก็จะลงไปข้างล่าง นี่คือผลงานน้องณลินเนาะค่ะเนาะปะตามแม่บ้านลงไปข้างล่างชงกาแฟกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าห้องครัวเฮ็ดกาแฟกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะกาแฟณลินนางว่า don't do that เช้าๆนางยังทันตื่นดีค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือกาแฟเนาะค่ะเนาะลงมา ลงมาฮอด ลงมาฮอดอ่าห้องครัวกันนี่ล่ะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดน้ำร้อนเฮ็ดกาแฟก่อนเนาะค่ะเนาะ เปิดน้ำร้อนเฮ็ดกาแฟ วางรอน้ำร้อนแล้วก็มีจาน สำหรับจะเข้าเครื่องเนาะค่ะเนาะ เราก็เปิด ที่ล้างจาน เปิดที่ล้างจาน เราก็เอาจานลงนี่แหละค่ะ ชีวิตตอนเช้าๆ กินกาแฟ ดื่มกาแฟ แล้วก็ เฮ็ดอาหารเช้ารอน้องณลินตื่น จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สงสัยน้ำร้อนก็จะเดือดได้ที่แล้วค่ะปะ กาแฟ กด กาแฟ ชีวิตตอนเช้าๆแม่บ้านขาดกาแฟบ่ได้ค่ะ ติดกาแฟมากค่ะ เช้าเที่ยงค่ะ กาแฟเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้เลยค่ะ Coffee cream เรียบร้อยค่ะ จิบกาแฟไปเฮ็ดกับข้าวเช้าไป หลังจากกินอาหารเช้าแล้วก็ออกไปช้อปปิ้ง อาหารกับแม่บ้านกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆค่ะ ปะตามแม่บ้านเฮ็ดอาอาหารเช้า แล้วออกไปช็อปอาหารพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ โจ๊กข้าวโอ๊ตใส่ไข่เนาะค่ะ น่าทานเลยทีเดียวแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่กลับไปเติมผลไม้นานาชนิดที่เราชอบลงไปเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลายค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อาหารเช้าตอนเช้าๆ เอาข้าวโอ๊ตมาต้มเป็นโจ๊กใส่ไข่ใส่ผลไม้นานาชนิด แซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าน้องณลินปางก็จะเฮ็ดไข่แซนด์วิชเนาะค่ะเนาะ ก็มีขนมปังสองแผ่นค่ะพี่น้อง มีชีส ปางใส่สี่แผ่นเพราะว่าปางชอบชีสเยิ้มๆ มีไข่สองหน่วยแล้วก็ปางก็ใส่เนยลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่เนยลงไป เดี๋ยวก็จะเอาไข่ลงตามเนาะค่ะเนาะ พอเราเอาเนยลงไปแล้วเราก็จะตามไข่ลงไปค่ะ ไข่สองหน่วยนะคะที่เราตีไว้แล้วเนี่ยค่ะ ตีไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ กระทะร้อนเดี๋ยวปางก็จะเอาไข่ลงเนาะค่ะเนาะ นี่คืออาหารเช้าน้องณลินเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันแต่ละวันของแม่บ้านค่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องนี่แหละค่ะ เฮ็ดอาหารสลับสับเปลี่ยนกันไปจ้ะพี่น้อง กระทะร้อนน้อยนึงแล้วปางก็จะเอาไข่ลงเนาะค่ะเนาะ ไข่ลงเลยค่ะ ไข่ลง แล้วก็ขนมปังสองแผ่นลง นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปางก็จะกลับด้านเนาะค่ะเนาะก็จะเอาแผ่นที่สองลง ไข่เฮาก็เริ่มขยับตัวได้แล้วเดี๋ยวปางก็จะขอกลับด้านไข่แป๊บนึงเนาะค่ะ
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war.
เนี่ยค่ะพี่น้องที่ปางออกไปร้าน Asian Market มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะปางก็ได้มาหลายอยู่ค่ะ แต่ปางอยากเอามาอวดเอามาโชว์กะมีมะเขือค่ะปางอยากเอามาโชว์แค่นี้ค่ะเนี่ยค่ะ หน่อไม้อันนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องค่ะ หน่อไม้เขาต้มมาแล้วเนาะอัดมาแล้วเนี่ยค่ะแซ่บกว่าในกระป๋องค่ะปางมักหลายค่ะ แล้วก็ได้อันนี้มาค่ะได้มากะมังคุดมาให้น้องณลินกับมะเงาะเนาะค่ะเนาะน้องณลินมักหลายมากเงาะนี่เนาะค่ะเนาะ มะเงาะ แต่ปางก็ได้มาคุงเหี่ยวมาหน่วยนึงค่ะมาคุงเหี่ยวหน่วยหนึ่งหน่วยเน่าๆรีบๆมากะ ดีใจแล้วค่ะทั้งเหี่ยวทั้งเน่าก็สร้างต่อพอได้กิน หาซื้อยากเนาะค่ะเนาะมาคุงเหี่ยวมาคุงเน่าก็ตำก็ได้มาทั่วมาสองกำค่ะ ได้มาทั่วฟักยาวมาสองกำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ ถั่วฟักยาวมาสองกำ ภูมิใจภูมิใจอยู่ค่ะ ถึงจะบ่สดคือบ้านเฮาก็ดีใจค่ะมะเขือก็ได้มาแบบไข่สดนะคะขวนกระดำแลปิดปีแล้วค่ะสร้างเถาะ จะเอามาเฮ็ดแกงเขียวหวาน ภูมิใจได้มาได้มากาหุ่ง ได้มาหุ่งเหี่ยวมาหน่วยหนึ่งภูมิใจหลายค่ะพี่น้อง มาหุ่งเหี่ยวทั้งเหี่ยวทั้งเน่า เออสร้างมันเถาะมันหากินยากเนาะพี่น้อง คักหลาย อันอันนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งเอา หูว่าค่ะว่าปางซื้อมาได้จักหน่วยเนี่ยยี่สิบแปดเหรียญว่าซั่น ยี่สิบแปดเหรียญค่ะพี่น้องบ่ได้โกหกเด้ค่ะ ได้มาจักหน่วยเดี๋ยวปางจะนับเนาะทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้มาแปดหน่วยแปดเหรียญ แพงๆบ่ได้โกหกค่ะเดี๋ยวปางจะเอาบิลมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะบ่ได้ตัวเลยค่ะเห็นบ่ ยี่สิบแปดเหรียญเอ้ยยี่สิบแปดหรือยี่สิบสามเลขสามหรือเลขแปดบ่รู้นี่ค่ะ อันนี้ไปร้านร้านลาวมาเนาะค่ะนะร้านคนลาวมาค่ะ อันนี้ไปอีก Asian Market เป็นของกัมพูเชียเนาะค่ะเนาะเป็นคนเขมรค่ะ อันนี้เป็นคนลาวอันนี้เป็นคนเขมร บอกแล้ว หยิบแปดเหรียญได้มาแปดหน่วย สร้างเถอะอยากกิน จะไปคิดค่าเงินบ่ได้ดอกคันอยากกินพี่น้อง อยากกินอะหยังก็สร้างอาหารไทย อย่าไปคิด อย่าไปคิดค่าเงินเด้อค่ะเด้อถ้าคิดค่าเงินนี่โอ๊ยบ่ได้กินดอกค่ะอดค่ะ ถึงจะแพงส่ำใดอยากกินก็ต้องซื้อกินพี่น้อง ถ้าคิดค่าเงินนี่เจ้าบ่ได้กินแหละเสียดายบ่แม่นหยังบ่ได้กินคือเสียดายเสียดายตังค่ะบ่กล้าซื้อค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยไปแล้วค่ะ ปางได้มาหลายอยู่แต่ปางอยากนำเสนอ อยากนำเสนออาหารที่ปางชอบกินที่สุดเนาะค่ะเนาะหน่อไม้โอ้ยเนี่ยหน่อไม้อันนี้ค่ะ พี่น้องซื้อกินเลยค่ะแซ่บคักแต่ว่าหม่องร้านคนลาวค่ะเอามาเนาะโอ้ย ไปก่อนภูมิใจแต่มักภูมิใจภูมิใจได้มักอ่าได้มักหุ่งเน่ามาได้มักหุ่งเน่ามาภูมิใจหลาย ถึงจะเน่าก็ตำกินแซ่บคือเก่าโอ้ยนี่แหละค่ะ ชีวิตต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะเนาะเฮ็ดใดได้เฮ็ดใดได้เฮ็ดใดได้ พี่น้องค่ะ อยากกินก็ต้องซื้อกินเนาะเว้าหลายย้ายห้างแล้วไปก่อนจ้า
He's right up there.
เนื้อสเต็กต้องมีติดบ้านตลอดค่ะพี่น้อง
Probably goes for the cheese. He's right up there. Food. Why is he in the food?
อ่า look at
Why is he in the food?
Well, they do that kind of stuff. They do that silly stuff. Oh, he's going on the ramp.
Why is that a ramp?
So you can, you probably sleep. That thing's too big. Green thing. Huh.
อืมเดี๋ยวปางก็จะขอตัดหมูไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตัดซี่โครงหมูไปเรื่อยๆจนแล้วเหลืออยู่หน่อยนึงเนี่ยเหลืออยู่หน่อยนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่เป็นจังไดค่ะพี่น้องค่ะซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวเนาะค่ะเนาะเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่เดี๋ยวขอโตไปนั่งกินข้าวแลงก่อนเนาะค่ะเนาะขอโตไปนั่งกินข้าวแลงก่อนค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก
I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck.